วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเหรอ เดี๋ยวเราจะเข้าไป หลงทางแน่นอน อะไรนะ
โทษนะคะ
โอ้ยนี่ แล้วพวกเราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เห็นบ่อน้ำแล้วค่ะ เราห้ามไปทางนี้ไปทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าเราจะเจอกับอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็เจออะไรตรงนี้ ไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวเราจะเจอ ไม่ได้นึกว่าเป็นทาง ทุกคนเราเจอนี่ Snow and big smile place โอ้นี่คือปีศาจทุกคน พวกเราจะมาตีตุมันแล้วก็ไป โอ้ขอบคุณแม่บ๊ายบายปีศาจน้อย <laughs> ปีศาจน้อยมันก็ อ่อนมากปีศาจฟ้าหรือว่าอ่อน ปีศาจอ่อน เดี๋ยวเราก็จะไปทางเดิมนะคะหรือว่าเราจะไปทางนี้ ทางนี้ก็จะมีอะไรอยู่แต่ว่าพวกเราเจอกับปีศาจน้อยหรืออ่อนก็ได้ เราจะไปไหนดู เราจะหลงทางหรือเปล่า เจอคน เจอหรือเปล่า อ๋ออันนี้จะเป็นทางเดิม ไม่รู้ทางนี้จะเป็นอะไร แต่ว่าคือทางออกใกล้ๆนะคะ แต่ว่าอันนี้คือทางถูกนิดหน่อย แต่ว่าจำได้ที่พ่อบอกว่า เฮ้ยพวกเราเจอตัวอะไร เจอทหาร เดี๋ยวนะ ขอซื้อได้ไหมคะ มีสร้อยด้วย เจ๋งสุดๆก็ไปทางนี้โอ๊ย ดูด้วยเจอคนนี้ นี่
สไปเดอร์แมน
โอ้โหดูตูดมันดิ ตูดมัน แล้วก็ไม่ใช่ทางเดินหรือเปล่าใช่แต่เราจะไปทางโน้น แล้วก็ไม่รู้ว่า ทางนี้ มันจะใช่ทางออก ไม่ใช่ทางออกอยู่ตรงนู้น นู่นเราก็ต้องไปนู่น นี่ไงที่พ่อบอกว่า อันนี้คือบ่อน้ำ แล้วพอเสร็จเราก็ต้องไปทางโน้นมันก็คือสะพานแดง มาดูด้วยดิ ตามมาเลยคง นี่ก็คือ เราจะไปทาง นั้น ใช่ทางนั้นแต่เจอผีเสื้ออีกแล้ว แล้วก็ ไปทางไหน เพราะว่าทางนี้เราต้องไปทางนี้ไม่ได้
แล้วค่ะ
แดงแล้ว เราจะไปทางนี้ สะพานแดงอยู่ตรงนี้ชัวร์เลย โอ้ สะพานแดง
ถ่ายรูปหน่อยไหมคะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวนะ สะพานแดง
ตอนนี้เราขึ้นสะพานแดง
สะพานแดงนะคะเรามาถูกทางแล้ว โอเค เราจะลงไปนะคะ เราเจอ สะพานเหลืองน่าจะอยู่ตรงนั้นค่ะ แต่เราไป ทางนี้ก็จะเป็นหมีแดงค่ะ สบายเลยหมีแดง สบาย สวย อันนี้ก็รู้ ว่ามันอยู่ สวยมาก แบบ อันนี้ ก็คือ สะพานเหลืองค่ะ เนี่ยเห็นไหมคน คือสะพานแล้วก็อยู่ใน รัฐมหาศาล ซาฟารี เดี๋ยวเราจะ
แม่ว่าให้เขาเป็นเครื่องหมายสีแดงอย่างเงี้ยเหมือนหลอกให้เรามาหลงทาง
ทาง เจอหมีกับโคคาโคลาใครไม่รู้นะ
เอาไปทางไหนต่อลูก
ไม่เคยเหยียบ เอาไปทางนี้
โอเค
เอาไปทางนี้ โอ้สะพานเหลืองไม่ได้อยู่ทางนี้
กลับมาสะพานแดง
ใช่ไปทางนั้น สะพานเหลือง
เห็นไหมทางที่สีทองแดงๆปุ๊บเป็นทำให้เราหลงทาง รู้ยัง อะไรแดงๆนะแม่เชื่อว่าเป็นให้เราหลงทางเห็นไหมเนี่ยที่เรารู้ตรงนี้ยังไง เนี่ยเห็นไหมสะพานเหลืองอยู่นี่ใช่ไหมแล้วมาต้องมาเลนนี้ มาเลนนี้ให้ได้
อ๋อ มาขึ้นมาบนฟ้าดิ
เลี้ยวขวา
เฮ้ยเยอะไป
เฮ้ย ต้องไปทางเส้นนั้นให้ได้อะเลนนั้นอ่ะ
เป็นไง รถตัดกิ่งไม้แล้วข้ามไปเลย ก็เอาบันได ก็เห็นสะพานอยู่
ขวา
ขวาเนาะ เนาะ
วิ่งไปสิ วิ่งไปเร็วๆเลย
เดี๋ยวพระ ทุกคน คอมเมนต์มาด้วยถ้า ทุกคนเคยมาที่นี่ทุกคนอย่าลืม คอมเมนต์มาบอกว่า โอ้นี่ไงทุกคนก็สีแดง ถ้าเกิดเป็นสีแดง เห็นเช่าสีของคุณสีแดง ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม สะพานเรืองอยู่นี่ เฮ้คนมีสะพานม่วงด้วย โอเค ทุกคน ดู exit มา คน มีสะพานม่วงด้วยนะคะเราต้องไปศาลาขาวแต่รู้เลยว่าศาลาขาวอยู่ไหน ศาลาขาวอยู่นี่ค่ะทุกคน เอามาเร็ว คนกล้องมาเร็วคนกล้อง เราต้องวนไปนะคะ ถ้าคนเห็นสี โอ้โห อ๋อ วน ไปสะพานขาว
จำได้หรือเปล่าคะ
นั่นคือสะพานเหลือง จำได้แล้ว ทีนี้ก็ ไปศาลาขาว นี่คือศาลาขาว เจอนั่น โอ้
โอ้ เอาไงต่อ
นี่คือศาล หรือว่ามีสองอันแต่
ไหนบอกว่าจำได้ละ
ก็ไม่รู้อ่ะ ดีมาตรงนี้ โอเคใช่พระสาธุ พักก่อนถือให้หน่อยนะ น้องช่วยถือ เกมโปรด
คือทางตันใช่ไหม
ใช่ทางตันไป
อ่ะ
มีถ่ายรูป
มา ตัวเอง
ไอ้มันสูงเกินไปอ่ะ
ไปเราไปทางเหอะหาทางออกกันเถอะ
ฮะ หรือว่ามันมีทาง นึกว่านั่นคือศาลาขาวมันดูเหมือนศาลาขาว แล้วพ่อบอกว่ามันคือสีขาวอ่ะ
เข้าไป เพราะว่าอะไรปะ
พ่อบอก
เอาซ้ายซ้าย
นี่ ศาลาขาวคืออะไร โกง โกงในสุโกะหรือเปล่า ลายมันมีสุ โอเค พวกเราเจอศาลาม่วงไม่ใช่นะเราเจอสะพานม่วง สวัสดี เป็นสาเอือ อ้าว นี โอ้ยจะสาราขาวแล้ว สาราขาว อิสรภาพ มานั่งพักก่อน ไม่ต้องอะไร
นั่งพักก่อนไหม
พักก่อน
จนถึงสิ้นสุดทางออกเลยนะคะ exit เลย
ค่ะ exit exit
ตอนนี้ตามมีนาอย่างเดียวเท่านั้น ขึ้นอยู่กับเธอและชีวิตขึ้นอยู่กับเธอละ
ไป สาธุค่ะ
เห็นไหมแม่ว่าละที่เห็นก้อนหินสีแดงเนี่ยมันต้องแบบ มันไม่ใช่แน่ๆใช่ปะ
ว่าใช่แน่ๆเห็นไหม มีทาง โอ้โหเชื่อนะ ดินสอสี มาดูดิ คนดูสีดิ ไปต่อลุย เราจะไม่หยุดถ่ายวิดีโอ จนกว่าพวกเราจะสิ้นสุด ว้าว คุณคือใคร ลิงตกคุณ เขาจะใจ โอ้ยติด เฮ้ยทางอะไรอ่ะ เราผ่านจุดนี้ไปเราต้องหาสะพานม่วง จระเข้ ที่ไป ว่าทาง ตรงนี้ทาง ไปทางไหนดีคะ ไปทางไหนดีนะ
เช็คสิขึ้นยืนดูสิ
เอ็น
ถ่ายรูปให้ไหมเอาวางเสียบหูสิลูก
มา สะพานม่วงอยู่นั่น ไม่เห็นอ่ะ ไปสะพานม่วงกัน ไป ลุยต่อ
ทางไหนนั่นกลับทางเดิม ทางนี้สิตะกี้เรามาจากนู่นน่ะ
ไปทางนั้น สะพานม่วงอยู่ไหน
อ้าวให้มาทางนี้ก่อนสิอ่ะ
เดี๋ยวเราก็ค่อยกลับไปก็ได้นี่ นี่คืออะไร เราต้องไปทางนั้นนะคะ โอ้ สะพานม่วง อรุณสวัสดิ์
อ้าวแล้วทางออกอยู่ไหนคะเนี่ย
อ๋อ น่าจะเป็น ทางนั้นหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องมีทางออกตรงนี้เหรอ
อันไหนทางออกคะ
ป้ายไหนวะ เมื่อกี้มามันอยู่ทางไหน นี่ไอ้นี่มาซุ้มนั้นอะซุ้มนั้นอะ ซุ้มนั้นไม่ใช่ซุ้มที่เราเข้ามา
หรือว่าต้องไปทางนั้นสุด สุดจะได้ทางออก มั้ง
หรือ
หรืออะไร
หรือเปล่า ทางนี้ทางนี้ แล้วตรงนั้นใช่ไหมแล้วเราก็ออกจากตรงนั้นเข้ามาดูเลยแล้วก็เข้ามาตรงห้องนี้แล้วก็
เข้ามา ไม่รู้ว่าอะไร ต้องไปเดิมไหม ไปทางนั้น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 หมาสายรุ้ง ไม่ใช่ดูใช่ไหม
อ่ะทางนี้นะ
ตัน
เนี่ยตรงไปลูกอ่ะ ตรงไปทางนี้สิลูกน้องนานะอย่าเดี๋ยวหลงไปทางนู้นอีกนะ
ไปดูสิ
เอานะ
แม่จ๋า
เฮ้ย นะ
แม่จ๋า แม่จ๋ามานี่หน่อยแม่จ๋า อยากเลย
ออกหรือยัง
นะ สิ้นสุด
โอ้ยอย่าโยนกระเป๋างั้นสิ